Have this one.
แล้วมัน finish ไหม
No, this one not finished. But filled all the way out here. So we need this one and down.
Mm.
Have those big ones also.
Big one already finished เหรอ
Huh?
Big one.
Yeah.
ยาฆ่ามดใส่ เจ้าครอบแม่บ้านละนางยอมแพ้วันนี้เหนื่อย <laughs> กลับบ้านแล้วนางยอมแพ้วันเนี้ยแต่ก็เสร็จแล้วละเจ้า ร้านบาปลูก ปลูกเก้าต้นมะปรางต้นเงาะอันนี้ฟังนี่เป็นต้นเงาะต้นมะปรางต้นอะไรอย่างนี้ มะไฟ เราไม่ปลูกลำไยนะคะเพราะว่าสวนนี่มันมีลำไยแล้ว ได้ละกี่ต้นนี่ยี่สิบต้นวันเนี้ย ร้านบาวาพอแล้วมันเหนื่อย จาคอบ bye bye ก่อนแล้วมันเหนื่อยวันนี้ ทั้งวันเลยวันนี้ วันนี้ได้ยี่สิบต้น วันนี้ปลูกแค่นี้ละเจ้าไปละกลับบ้านค่ะเปิงเดียวในต้มมาม่ามือสั่นยงยงยงดูหิวข้าว ทางหลีลูกไม้ ลูกไม้แฮน
Are you shaking?
เออ because I'm hungry ได้กินข้าวไปปลูกต้นไม้
You also work very hard. Enough, honey. Enough, enough, enough.
because because I not hungry before you know ตอนไปมันไม่หิวไงไปกินซาจีนก็ไม่ได้กินเปิ้ล
You eat. Not. I don't want more. I cannot eat.
ซุปซุปซุป ซุป
I cannot eat.
โอเค
<laughs> Okay, you give me more.
เดี๋ยววันเดี๋ยววัน
Yeah.
กินมาม่ากันแล้วกัน เป็นลมนะเนี่ย คน
Everybody,
ซาจีนนะมันกินไง
everybody go holiday to relax. We go holiday to work.
ฮะฮะ เต็ม
Mm, that one I like very much.
อืม มาม่าเนี่ยมึงอยากกินอะไร
Hàm hàm ăn này cái này em lòng.
The one and that one uh another one กองทิพย์ or that one which one อร่อย
I think these are more,
หม้ออร่อยเหรอ
uh, more loyal.
Three pack for one hundred.
Mm.
If you want that one we can buy
Mm.
more
Yeah.
and cheap.
Mm.
เดี๋ยวเข้ากับมาม่า <laughs> Why you not hungry?
Now I understand why you say to me, no, stop work, don't work more. I feel same when I see you.
อืม
It almost hurt inside because I think, oh no, she worked too much. Now she get too tired.
อืม
Not nice for her.
บอลพังยากแต่เดี๋ยวก่อน เออนั่นน่ะ
Oh. <laughs>
ไปตรงไม้หยาประตูมา มีแต่ลายเปลี่ยนมีแต่ลายเงอะเสี่ยงตังพอได้อ้าวตกตกใส่ตัวนะเปลี่ยนล้อประตูให้มาหลาน เบา
You want help?
เดี๋ยวมันกินนี่ก่อนนะเดี๋ยวก่อน น้องให้ทันดูไปเดี๋ยวบอล เดี๋ยวก็เปลี่ยน มันจะครอบกินมา no you can eat
I've been thinking so much about how to change those. <laughs>
<laughs> เจ้าเขาบอกว่า ฉันเข้าใจว่าจะต้องเปลี่ยนจะได้ฉันคิดหนักขนาดว่าบอลเอาออกมา
To
แป๊บเดียว
how to lift up little bit and hold and
I also think same like you
<laughs>
ฉันก็คิดเหมือนเธอนั่นแหละ หลานบ่าวดึงออกมาเลยประตู มามีแต่ลายเสียงสตัง รอบประตูมันดีลูกปืนมันแตกก็นั่งรอบประตู ฮะ เปลี่ยนรอบประตู ฮะ ปืนมันแตกซื้อมาใหม่ หิวข้าว
Mm. I think this this one this one just tastes so good.
แล้วครอบกินมา ฮะ อร่อยไหม
Yes, I love this one.
โอ้ชอบมาม่ายี่ห้อนี้ ยี่ห้อนี้นะคะจาคอบ
Mm.
number one <laughs> number one พอจาคอบอร่อยมากๆ
Yeah, <laughs> number one.
เอาขวางมันจันได้แล้วยังแม่ เออปะ เออมันหมดเวลาแล้ว หัว
หนอกกินเจ้าอ่ะ
Where cream that one we buy in the morning
That one we buy.
Up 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 จีโต๊ะนั่นน่ะ He forget to himself.
You know where we put?
Hmm?
You know where we put?
Okay,
Okay.
by the table. อันอย่างละเก้า ขนมอย่างควาดมายองเนส ซื้อของปีแล้วป่ะ รู้ว่ามาเฮีย
Oh no no, I don't want more.
กลัวเมียอิ่มแต่
You eat. How are you?
กินก่อนกลัวเมียจะทำกับข้าวปุ่นอ่ะบึ้ปุ่นอ่ะ มันสีต้มมาม่าใส่พริกหนุ่มอร่อยนะนี่ก็เข้าฮะ หมดอะ <laughs> หิว
What do you think? <clears throat> What do you think? You have another one you like more?
No no แต่มันอร่อย ไป แผล แล้วมึงไปส่งมันไหน เอารถถีบไปมา
อืมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
น้องมาเอาโทรศัพท์ไปให้มันไหน เออเดี๋ยวตามมันจะไม่มาสอหาคนนี้มา มันเมาเหล้ากะ เมาเหล้าเจ้าจีด้วยว่ะ